สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> ในเรื่องการงานของชาวราศีกันย์นะคะ ต้องบอกว่าตัวคุณอาจจะได้รับ อาจจะมีโปรเจกต์หรือว่าได้รับมอบหมายงานที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับคุณเป็นงานใหญ่งานที่มีความสำคัญ มีการที่ ได้แสดงความสามารถของคุณเอง แล้วก็เป็นงานที่คุณอาจจะต้องใช้ความสามารถพิเศษ เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของคุณ เพื่อที่จะทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็งานนี้จะเป็นงานที่จะทำให้คุณสามารถโดดเด่นขึ้นมาได้ค่ะ ต่อไปเรื่องการเงินของชาวราศีกันในเดือนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าดูเหมือนจะดีนะคะในช่วงต้นเดือน ต้นเดือนรายได้มาดี แต่ปลายปลายเดือนอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย ถ้าเราใช้ใช้จ่ายอย่างไม่ระมัดระวัง ระมัดระวังในการใช้จ่ายกันนิดนึงนะคะ อันไหนที่ไม่ควรซื้อก็อดใจไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเงินจะไม่พอนะคะ ต่อไปความรักค่ะของชาวราศีกันในเดือนนี้ความรักของชาวราศีกันในเดือนนี้ถามว่าดีไหม ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวา ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราต้องมาวิตกกังวล ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องมีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือมีคนรักอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่เจอใคร ยังไม่มีคนของใจ ก็นิ่งๆไว้ค่ะ ยังไม่มีคนเข้ามานะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะ ของชาวราศีกันในเดือนนี้ สุขภาพของคุณในเดือนนี้ถือว่าดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ถือว่าเป็นคนโชคดีค่ะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ สุขภาพไม่ได้มีปัญหาค่ะ ต่อไปเรื่องโชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีกันต้องบอกว่าโชคลาภของคุณนะคะ ไม่ช่วงนี้ไม่ดีค่ะ หรือว่าถ้าจะถ้าจะได้มาก็ได้มาแค่เล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มีมากอย่างที่เราต้องการ ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคใจเย็นๆนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าช่วงนี้ของชาวราศีกันเนี่ย การใช้จ่ายต้องระมัดระวัง เพราะว่าคุณไม่มีโชคลาภทางการเงินค่ะ ต่อไปข้อควรระวังสำหรับชาวราศีกัน ข้อควรระวังของคุณก็คือ ทำอะไรทำทีละอย่าง อย่าทำอะไรเยอะมากเกินไป และอย่างหนึ่งก็คือระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง การเผลอไผล ยับยั้งชั่งใจนิดนึง บางครั้งบางคราวเราอาจจะชอบคนนั้นชอบคนนี้เพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาภายหลังนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความรัก อย่าเป็นคนหลายใจค่ะ การเสริมดวงของชาวราศีกัน ไม่ว่าจะเสริมในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในทุกๆอย่าง ทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นความการงานการเงินความรักของคุณ ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ตัวคุณเองค่ะ อยู่ที่การคิดดี ทำดี พูดดีค่ะ อยู่ที่ใจเราต้องเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นและยึดมั่น ในศีลธรรมค่ะ ยึดมั่นในความดีนะคะ สำหรับชาวราศีกันก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ถ้าใครอยากปรึกษาส่วนตัว อยากได้ คำทำนายที่ แม่นยำต่อตัวเราเอง ก็อย่าลืมมา ติดตามกดเข้ามาหาเราได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ มีแอดข้างหน้าค่ะ เอ็ม โอ เอ็ม ที เอช โอ เอ็น ค่ะ เพราะการทำนายในช่วงนี้ ที่เราดูกันเนี่ย ก็คือเป็นการทำนายโดยรวมค่ะ เราไม่ได้เจาะลึกในแต่ละคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ